เยสซอสวัสดีครับพ่อกับพ่อโจโลกจำครับมื้อนี้เขาก็สิไปหาแจกขนมกันครับมื้อนี้เพิ่นเหมา เพิ่นว่าเพิ่นเหมาขนมให้ไปหาแจกครับเพิ่นว่าให้ออกน้ำซื้อว่าท่านเพิ่นเหมาหยังก็แซนด์วิชเฮาบ่ได้เหมาเบิดครับเหมายี่สิบกว่าอันครับเมื่อคืนเพิ่นเหมาเพิ่นให้ไปแจกแซนด์วิชให้ผู้เฒ่า
เอาจงไหวกูบอกน้ำแน่
ให้คนกินน้ำบ้านว่าท่านนะ เอ้ยมาแต่ไสอีกแล้วเนาะทางนี่เนาะ
มาถ่ายรูป
ฮะ บ่ได้ถ่ายรูปเด้อ
แม่บ่แม่นเตี๋ย
ฮะ
บ่แม่นเตี๋ย
บ่อยบ่ได้ถ่ายรูปเจ้าเด้อนี่
เตี๋ยอะไรหยัง
อืมเอาขนมไปเล่าในเกะเอ้ย เลือกเอาเลือกเอา
เลือกเอาให้เลือกเอา
เลือกเอาเลย
เอาอีก
เมื่อนี้ เอฟ ซี มันใจดีเพิ่นมาเหมายี่สิบอันยี่สิบกว่าอันยี่สิบห้าอันเนี่ยเนาะ
เอาอีกก็ได้
ให้ไปแจกครับคุณวาถ่ายคลิปให้เบิ่งแหน่ให้ไปหาแจก
โอเค
อืม
เอาใส่ถุงเอาไปกินไว้บ้านน้ำเด้อเอาเดี๋ยวเอาอีกอันนึงเอาไปไว้เฮียน้ำเจ๊กินเทียเดียวเบิดเด้อ
ครับผม เออเอาไว้จะไปกินรวด ป๊าดไปลักยังละบักย่อมมาแต่ใส่นอนนั่น <laughs> หยอกก็ซื้อดอก ไปครับ
หน้า
ไปหาแจกกูที่นี่
นี่เด้นี่แจกมึงซะเนี่ย
แจกกูที่เอากูเป็นบ้าติ เที่ยนี่ เห็นเสียขาดบ่ได้
เดี๋ยวสิไปเก็บเห็ดก่อนค่ะเดี๋ยวสิกลับมาแจก
ผู้นี้ก็ว่าที่พาไปเก็บเห็ดพร้อมแล้วยังนี่พะนะ จะได้กลับมาเปลี่ยนแจกของใหม่ครับหาเก็บเห็ดก่อน ไปแล้วครับพ่อก็ติไปหา เขาปลา ตั้งตั้งเก็บเห็ดตั้งที่ไปแจกของพร้อมกับพ่อไปให้เขาไอ้เบิร์ดครับอยู่ข้างทางนี่
ผักตบดีฝ่ามาสุดเนี่ย มา
เป็นเดสบอก
เอ้ยเลิศเนาะคู่นี้เดี๋ยวพอเขาเทเอาสูตรคู่นี้มาให้เห็ด
มันนั่นนั่นได้หลายตัว
แม่นไม่ไง ขายหมดคืนครับพระเจ้าเมา
ต้องย้ายหัวรอ
เอาไว้ให้ยายเถาน้ำ นี่เดี๋ยวยายเถาอยู่อูดิโจขึ้นยางไก่
ผู้ใดจะอำเสีย
ยายอำ
เขาก็ไปหาเก็บเห็ดครับ
เอาให้ยายอำไปน่ะ อ๋อโอเค
เออเอาไว้น้ำกัน
เขาโคกครับสิลองไปเขาโคกเบิ่ง
<laughs>
ได้บ่เนาะบาทเดี๋ยวไม่แกงน้ำเนี่ยนี่ข่อยบ่ได้ย้อนอันนี้แล้วบัดนี้ แม่นครับพ่อใช้กระแจกกันแล้วครับผม แจกแบบมิติใหม่ครับไปหาเก็บเห็ดก่อนมัน เข้ามาให้เห็ดอยู่ป่าอยู่ข้าเนี่ยบ่
หาแต่หมองใดไปใส่เกาะ
หาตะกูนี่แหละนี่ต้นเฮ้ยนวดเลขขายนะครับเนี่ยปลาเดี๋ยวซื้อมาเลข <laughs> ซื้อได้ได้ปะ
ใส่มึงเหลือตัวใดเนี่ย
โอ้
มึงมึง
จะได้ตัวไหนทักมาเอารุ่นนะครับนั่นน่ะ
อยากได้ตัวใดทักมาเลยเด้อค่ะ รัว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 
แน่จ๋องเปิดเบิ่งดู
นี่ครับ
สิท้ายให้
นี่สิคุยยังไงวะท่านเขาก็สิย่างหาตัวบัดนี้
เอาอันเอาเอาซื้อเขาไปไหม
หาจังใดเนาะ
บัดนี้มันบ่ออกถ้าบ่ได้นั่น
มันจะเป็นนอจังใดนอ
แต่ว่าบ้าน
บัดนอจังสี่คือบ่หูบัดนอแนวนึงคือหูดีแท้
แม่นบ่
อืม
เป็นยังไงผมไปทายคนซื้อเหล็กได้ปลาเนี่ยเก๋
เอาเฮ็ดอีหยังเนาะบาดนี้
เอาหอดไปครับที่มาไปบ้านตลอดคุณเมื่อนั้น
สองอะไร
เมื่อนั้นว่าบ่มีผู้ใดพาไปพะนะ
ตามราหาเห็ด
ไอ้บาวาไปทำไม
อีหยังคือได้โจกแซกเลขบัดน่ะ
โคกโคกเห็ดกับน้ำขายครับนี่ครับ มึงครับ
ขายเบอร์สู้หม่องเนาะคนขาย
ว่ามีพร้อม
โอ้
ตามกัน
ย
ไปพูดรวดครับ
โอเค
ครับผม
มาเก็บเห็ดมาหอดซื้อเหล็กได้ปลามาดิแม่
โอเค
ครับผมนี่
เอามามาสิท้ายแผงให้เอามาอยู่
บริการถึงที่เลย
อีหลีอยู่ในโคกในป่าค่ะคนมาเก็บเห็ดนี่หลาย
บริการพื้นที่
ผมผมมาขายผมเก็บ
คนขายเลขก็เลยมาหลาย มาหยัง
เอาสิบ่เอาย้ำ
ตั้งเลยดิ
เฮ็ดหยังเตะป้อง
สีเดียว มันก็สีเดียวกันกับใบไม้อยู่แล้ว
เอ้า เตะป้อง
โอ้ แม่เราตัวนี้ไหม
เฮ็ดจับปู
ปื๊ดคือเหลืองเออเห่อดิ
แม่กูฉีนไม่ค่อย
เห็ดทองคำ
เห็ดฟองคำครับกินบ่ได้
ฮะ มันบ่ออกหรอก
คนว่าหม่องปลาเดี๋ยวว่ามีเขาต้องไปปลาไหมครับบัดนี้ จะไปพ่อกันปลาไหม
ตามระ
บ่ทนสิเอาแล้วเฮ็ดอ่ะ
ผมมีจ่อยสิ
ย่างไปอีกเบิ้งได้มาฮอดแล้ว โอ้ยตายถึงว่าโทรมาอย่าง โทรมาซื้อเลย
นั่นนั่งออก
แค่นั้นป้านั่น
จองเปิดเลขดูศูนย์หกแปดขนาดนี้ป่ะ
ครับ
ศูนย์หก
นี่เด้เห็นพี่บ้าบอกเลขเด้ โอ้โอ้โอ้จ้า
ห้าห้า ห้าหก
ตันลักตัก
ศูนย์หกแปดครับนี่ครับ
ตัก ตัก
ห้าห้าห้าหก
แปดห้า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 หกหนึ่งสี่
เลือด อ่าปุ๊บ ปุ๊บปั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 ๊บ ปั๊บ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 
หาเงิน
เพื่อนแล้ว
เงินมากับพวก
คือว่าคือว่า
คืออยู่คือผีบ้าเนี่ย
เอางานนี่
โอ้
เออมิแต่ว่าเอาเอาเอาใจกูบ่นอบัดนี้
เอาเอามึงจ่ายก่อนมาสิ
แต่ที่เป็นแบบนี้
เอาแปดหกแล้วมาครับสองใบนี่
นี่แหละครับช่วงโควิดเขาต้องไปหาขายเหล็กแบบในเมืองอันตรายครับ
เอาบ่แปดหกอ่ะ จักใบล่ะเนี่ย
มา
หายางขายน้ำปลาน้ำโคกแบบนี้แหละครับโอ้ยเยี่ยมไอ้เยี่ยม
สี่
เจ้าเด็กขายเหล็กน้ำปลาได้อีหลีเนาะ
คนละสิว่าหนามาคนละเนาะอันมาสามคน
เออ
เออ
เอาแปดหกน้ำเลยนี่
ก็ที่ว่าหนามาซะแล้วเนาะอันนี้บ่แมนครับ
เอาแปดหกบ่นาง
อีกสองใบ
พ่อกันอยู่ข้างทาง คู่นี้เราเลยควักถามสื่อ
มันสิเสียดายไหน
ถามหอดปลาว่าปลาอยู่ไสปลาเก๋เฮาหาปลา
ยังก่ะ
โอ้กับมาห่มแหน่พระเจ้าก็ได้เนาะ
กูมัก
เห็นปลาพวกนี้
โอ้โอ้โห
พูดแล้วครับเฮาก็ได้ ได้บ่เนาะเฮ็ดคนผ้าเบิ่ง
เอาไปแล้วเขาไป อืม
ถ้ามันมีมันเห็นแล้วนี่
เออ
เนี่ยค่ะ
มันบ่เอาปานไหนไง โอ้โห บรรยากาศดีดี
มาแล้วครับบรรยากาศ
นี่เด้ถามเพิ่นนี่เพิ่นฮู้จักหม่องเก็บเห็ด
เออ เดี๋ยวก่อนถามเอาขนมให้เรากินก่อนนี่ หาตะแกรงยังเหลืออยู่
นี่
แจกขนมไปน้ำทาง
เอาไหมไง ขนมเพิ่นนี่แหละแม่
เอา เอาป้า
ขนมฝากขนม
ป้าขนม
เอาไงฝากขนมแจกขนม
แจก แจกขนมไปน้ำทาง
แจกขนมค่ะเอาเหรียญทำนี่
ขนม
เอาไปให้อัน
พากันมา
เอฟซีเขาเจ้าเพิ่นเหมาครับเพิ่นว่าให้หาแจกผู้เฒ่าให้แน่ว่าซั่น
นี่ล่ะ <laughs>
ก็ขี้พ่อใช้กระแจกกันแหละครับผม <laughs> หาเก็บเห็ดพร้อมครับแจกของพร้อม
เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ
เดี๋ยวต้องถามทางถามป้าว่ามีเห็ด
เฮ็ดไปบัดนี้ยา อันไปกลับหาลอยเด้อ
เห็ดเพาะโลละห้าร้อยพะนะ
หาแม่โจ้
แต่เห็ดอยู่ข้างเนี่ยเขายังต้องเห็ดตักต้นอยู่
น้ากูหาเห็ดอยู่ค่ะเดี๋ยวบาพาไปตะเสา เอามึงมาละสิมึงจังอัน สิไปเก็บเห็ดเห็ดน้ำสู่
ต้องมีเห็ดโคโวขึ้นแน่เนาะ
มามันมีอีกแล้วนี่เห็ดท้อง
อีกแล้ว
เฮ็ดตะปู
พอจะเห็ดตายเบียร์ จักบาทกัน
อัน มือเอื้อนกูจะไปเก็บ
แต่งตัวมาคือคือเด้
ดอกว่า อันเขาเขาจะไปจักโมงเขาย้ำไปไหม
มาแจกของบ่ได้มาหาเห็ด
เป็นตามา
แต่เอาก็อยากลองเบิ่งเนาะเบียร์ได้เห็ดได้กิน
โอ้พ่อแม่นที่มีอยู่ติโจเคลียร์อีกดู
มันต้องเคลียร์จังไดเนี่ย
บอกกับพี่กับเอ๋กับโจอยู่นี่ล่ะ
มันดีอยู่น้ำเงาเงา มาถ่ายคลิปถ่าเบิ่งเด้อจ้าอยู่ช่อง
แต่สามหกหนึ่งสามหกแต่
มันถ้าเราเรียกเรียกหรือถ้าเราเรียกเรียกเรียก
มาซื้อให้มันมาซะเสียวกูมาซื้ออยู่ในป่ามาสิพ่อพันหนึ่ง ไม่หันเงินใจเขา
<laughs>
โอ้ หาไปเรื่อยก่อนครับ
นี่ยังก่อน
สักหน่อยก่อนเดี๋ยวฮ้อนหาเนี่ยแต่ว่าจะคว้างหาจริงๆนั่นหากันนะ
ไม่ต้องห่วงหรอก
เบิ่ง มันว่าตะข่อยหาบ่เปลี่ยนเบิ่งข่อยสิเบิ่งมันหาคือกันบัดนี้
แล้วบอกไม่อยากดอกวะนาง
โอ้
บ่เห็นเนาะ
เอาอย่าเพิ่งท้อเราสุดคูนี้ก่อน เผื่อมันมี
เห็นแล้วครับเห็นแล้วบัดนี้ก็เห็นแล้วเห็ดนี่ ปาดหาจะตาปิ้นตาสวดตาโปโล
มาด้วยขนเอ้ย งัดทางงัดทาง
ถามได้สองดอกเลย
อื
เออ
ออ่อนซ้อนจัด
เห็นแล้ว
เย่เย่
บอ
หรือเราต้องเขี่ยดีๆใช่ไหม
เราต้องเขี่ยด้วยเนี่ย
แม่เขาต้องเคลียร์แบบสะอาดสะอาด
เขี่ยแห้งโพดว่าหั่นครับมันต้องอยู่น้ำกันว่าท่านเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นว่าแต่มันออกตัวนึงมันต้องอยู่น้ำกันว่าท่าน
เราจะไปหา เดี๋ยวไปหาทางนั้นไม่ต้องมีทางนั้น
อืม
เดี๋ยวไป
เห็นดอกนึงเออดีใจแล้วโอ้
อุ้ยมันต้องอยู่ข้างบนแน่เลย
จิตใจว่าอยู่โอ้ยพวกนี้หมังนี่มันซุ่ม
ลองเคลียร์ออกเบิดเลยเก๋เอานี่อันนี้ไง
ว้าย อีหยังนี่เจ้าของมันแม่นมันไปแล้วตินี่
ใส่
เห็นแต่อันนี้มัน
บ่แมนบ่แมน
มันตรงนี้หมอง
ได้ละครับดอกเนื้อมาหันโอ้ย หาไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมีครับบ่ได้แกงเขาบ่กลับบ้านเมื่อนี้
โอ้ยบักห่านี่
ได้ตัวเดียวเฮ็ดจังได <laughs>
ใส่เข้าก็ได้หลายอยู่เด้
เป็นจังไดน้อทางนี่
เราอยากกินเราซื้อเอา
เป็นดัง
ซื้อเอาดีกว่า ปวดขา
ป่าบักใหญ่ครับ พุ่น
มึงดูได้นี่ซ้ำนี่
ผู้นี้อยู่กลางป่าพุ่นได้วะพุ่น
มึงดู
ได้ได้เท่าได
มันยี่ห้อยคนมาเคลียร์แล้วแหม
โอ้ยได้สองดอกบางหัน
โอ้
แล้วบ่ทันได้อีกอยู่
แม่น
ตายตายตะลิตนได้ได้กินบ่น้อเฮ็ดมื้อนี้เนาะ
ปวดขาอยู่นี่ เออเดี๋ยวเด้อ
เบิ่งกันนะ ย่างอ้อมไปจนขาลากขาลาเบิดหาต่ำมันนี่
ที่จริงกับกินว่าเป็นเด้
โอ้
แค่ว่ามาหาซื่อ
ข่อยได้กินเป็น ไม่มีดอกเก
นี่ มันมีคนมาเคลียร์น้ำเขา
เออ ครับไหล
ขาไหลเนาะ
ไหลไม่
ไหลได้โคกได้ปลาค่ะปลอดโควิดอยู่เนี่ย ดึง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 เบิ่งเสียมหน่อยข่อยจะหักบ่ ไอ้ผัวผีบ้าหน่อยนะเนาะ
เออพากันบ่ได้อึ้งเตะฝนตกคักๆนั่น
โน่ไม่ออกเลย
นั่งเศร้าเมื่อยครับอยู่นี่
อึ้งกับคือ
อ่ะแล้วบ่พากันไปจอบไอ้บ้า
โอ้ไม่รู้มีคนได้
ได้บ่เนาะครับทางกัน
มาขายเลย
บ่ได้คือกัน ได้แตลอตเตอรี่ไฟก็ได้
ซื้อได้ ได้ได้บักจอบจักใบแล้วเฮือว่าหั่นแหม
พุ่นครับอยู่ไกลๆพุ่น
มาบ้าน
เอาแม่หมดพอสองพัน
<laughs> เห็นมาหาเห็ด
เฮ็ดหยังนั่น
เห็นทั้งขายลอตเตอรี่ทั้งใส่เขาเพิ่นหาเห็ดให้วะดิ
นี่อะไร
เอาเฮาคือบ่ได้
ปาด
เฮ็ดหยังนั่น
เขาห้อยเขาเอาอยู่ซื้อนั่นจนว่านี่คือถึงมิตรดอก
นี่แม่เห็ดแม่
เออเออเออเห็นห้อยเฮ็ดอันนี้อยู่เฮ็ดหยังนี่เขาเอิ้นเฮ็ดหยังเฮ็ดขี้ไก่เดียนติ
คือ
เอาพวกนี้คือได้เห็ดอันนี้
เอา
เห็ดอีหยังกัน
ผู้ตาดีเนาะจ๋อง
อันนี้เฮ็ดอีหยังนี่
เห็ดเพิงตัวนี้
เอาบ่
อันนี้เฮ็ดเพิง
โอ้เขาได้นำหาแต่เห็ดอันนี้แปลว่ามันแม่นเห็ด
เออแต่ว่าเห็นอันเฮ็ดอันนี้แวบๆอยู่กินได้
โอ้ บักหลายอยู่
นี่แหละเขาเอาเห็ดอันนี้แหละ
เขาเอิ้นเฮ็ดอีหยัง
บ่โอ
เฮ็ดขี้ไก่เดี้ยน
ย
เฮ็ดขี้ไก่เดียน
บ่เม็ดเห็ดลูกค้าเห็ดร่อนเขาเอิ้น
พอเห็นบักหลายหนึ่ง
อันนี้มีเฮ็ดเพิงด้วยเฮ็ดเพิงเฮ็ดเพิง
เห็ดเพิงคำม่อน
เออ
หมู่บ่จัก
ได้อยู่ครับโอ้ย
เออแมนแมน
ได้แกงได้ได้หมกได้ได้ป่นน้อข่อยมื้อนี่
โอ้มันได้สองส่วนของตัวนี้
ใส่มาเมืองได้ยังนี่เปิดเบิ่ง
ฟ้ามึงได้เห็ดอันนี้นะ
เอามา
มึงได้
แม่น
เอารถนั่นมาเนี่ย
ซื้อใด
คือมองพูดละ
เอามาให้เพิ่นเบิ่ง
อยู่นั่นแม่นบ่นั่น
แม่นทางนั่นล่ะ
โอ้ยมึงคักละมึง
ได้แล้วครับได้แล้ว
เก้าศูนย์เก้า
อื่นน่ะ
มันสิออกติ
ศูนย์
เอานี่เอาใจเงินสดเอา
มึงอื่นเศร้าอ่ะ
<laughs> โอ้ย
โอ้ได้เฮ็ด
มันไม่มาหาเห็ดอัน เบิดที่สองพันละคู่นี้ <laughs> แต่คือจากหัวเจ้าเดี๋ยววันนี้
เอาสิเอากับเฝ้าเอา
เบิ่งน่ะ
แต่ละเก้า
เอาเด้อครับเด้อ เอาเมื่อนี่ <laughs> โอ้ยฮะครับวันนี้เขาก็สิปิดคลิปตัวไปหาเห็ดก็ได้สองดอก
บ่คือดอก
บ่คืออีหลี แจกเรียบร้อยแล้วครับแจกให้เด็กน้อยแน่ผู้เฒ่าแน่ครับผู้ใดย่างผ่านเขาก็แจกเบิดน้ำปลาน้ำโค้กเขาก็แจกครับ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับเด้อที่เพิ่นแบบเพิ่นบ่อยากออกน้ำ
ไปหาเห็ดพี่นางข่อยไปหาเห็ด
เพิ่นว่าบ่อยากออกซื้อออกน้ำเพิ่นว่าซั่น
อืม
ที่เพิ่นโอน
บ่ออกซื้อดอกพี่โดเรมอน
อืม
<laughs> อันไปเก็บเห็ดกันได้ซื้อลอตเตอรี่
<laughs> ครับผม อืม
ดีดี
ใช่อยู่ เอาครับพอติปิดคลิปซ้ำนี่แหละครับบัดนี้นี่เมื่อยแล้วผมอยากนอนโอ้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เขามาเบิง
ฮ้อนแดด
ขอบคุณ
อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ซับกอก
เอาบักห่านี่ซับอีหลี
<laughs> กดติดตามมาน้ำนะครับเด้อบ๊ายบายครับโอ้
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ